สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องไปดูสูบซิ่ง สูบซิ่ง เสี่ยฝนจัดให้ครับ ดูเคลื่อนที่ได้นะพี่น้อง ขับได้ นี่ ดูเขายกตัวลอยครับ ยกท่อลอย นี่เป็นท่อเลสขนาดแปดนิ้ว ใช้เครื่องมังกรทองครับ เทอร์โบโอ้ ดูแกเคลื่อนตัวครับ อ่ะ เดี๋ยว มีมีมีล้อฟรีครับ อ่ะ ติดเครื่องใหม่ โอ้ปลาเข้านี่ นี่สูบบ่อปลาดุกครับ โอ้ปลาอยู่เต็มนะครับนะ เออ มีเกียร์พร้อมครับ มันติดเหล็กพี่ มันติดเหล็กข้างล่างอ่ะ ติดติดแผ่นเหล็กข้างล่าง โอ้นี่ครับ โอเค ต้องคนเป็นครับ ก็เพิ่ง ไม่ค่อยได้เห็นตอนขับนะพี่น้อง ตอนตอนย้ายตอนเคลื่อนย้าย ตรงนี้มีแต่บ่อปลาเลย อ๋อ ใช้เหล็กรองครับใช้เหล็กรองแล้วก็หมุนหมุนตัวเอง นี่ครับ อ๋อ ว่าที่มันแคบ นี่ครับ มังกรทองวางเทอร์โบ โอ้ยติดปลาตั้งเยอะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปดูครับ อ๋อใช้เหล็กนี่หมุนเอา ติดปลาครับ ตัวนี้ซื้อมา โอ้ ถ้าจำไม่ผิดนี่สามแสนห้านะครับ แปดนิ้ว ท่อพญานาค ท่อเลส ขับเคลื่อนได้ด้วย เอ๊รู้สึกว่ายางจะรั่วไปเส้นหนึ่งนี่ ใช้ยาง ข้างละสองเส้นครับนะ โอ้ปลาเยอะพี่น้องปลาดุกน่าจะ เป็นสิบตันนะครับอยู่นี่อยู่นี่นี่ อยู่ในบ่อครับ อ๋อ เดี๋ยวไปใส่ล้อก่อน สูบซิ่ง ชุดนี้สี่ปีแล้วครับนะสามสี่ปีแล้ว แต่เครื่องยังดีอยู่ครับนะ วางเทอร์โบซะด้วย เกาะโบครับ ตอนนี้ประกอบล้อครับนะประกอบล้อ เพื่อรับน้ำหนัก เพื่อรับน้ำหนักแล้วก็ ขับได้ ปลาดุกวะ ปอดพี่น้องเลย อ่าปลาดุกเข้ามายังไงนี่ ตายหมดนี่ หลายโลเนาะ สี่ห้าโลน้องนี่ครับนี่ติดอู้ อ๋อ โอ้ โอ้รบ ลมแรงน้อง เดี๋ยว ดูลูกพี่เขาขับ ยางรั่วดิ <laughs> อ่ะยางรั่วเส้นหนึ่ง อ่ะ ดูวิธี เคลื่อนย้ายสูบซิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อปลาหรือว่าฟาร์มปลานะครับ โอ้นี่ครับสุดยอดผมไม่ค่อยได้เจอ ว่าเขา เคลื่อนย้ายอย่างนี้ครับนี่ เออ ขับไปสบายครับแต่ว่า ยางแบน ติดลมบ่ ใส่เกียร์ก่อนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ <laughs> ยางแบนอยู่เส้นหนึ่ง เดี๋ยวถอดไปปะ ปลาดุกติดไปประมาณห้ากิโลครับ โอ้งานนี้ เดี๋ยวไปย่างกิน อ่าเครื่องมังกรทองนะครับ วางเทอร์โบ อาจจะทางไม่ค่อยเรียบนี่เป็นฟาร์มครับเปิดฟาร์ม พวงมาลัย power ซะด้วย โอ้เขาถ่ายน้ำอีกจากบ่อหนึ่งไปบ่อหนึ่งครับ อ่ะ เอ้ นี่ครับ คนสร้างนี่สร้างที่สั่งจาก ฉะเชิงเทรานะครับ อ่ะใส่เกียร์แล้ว ใส่เกียร์เร็วครับ น่าจะเดินด้วยเกียร์สอง โอ้ ต่อ <laughs> นี่สามแสนห้านะครับซื้อมา สี่สูบเทอร์โบ แปดนิ้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาตั้งสูบยังไงแล้วก็ ใครที่มีฟาร์มนะก็ หรือใครที่ต้องการ สูบน้ำก็เรียกใช้บริการได้ครับนะ โซนบุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับ เราจะใส่เทรลเลอร์ไป นะครับ นี่ ฟาร์มบ่อ บ่อเป็นสิบเลยครับ เราจะสูบตรงนี้ อ่ะ นี่ครับฟาร์ม นี่บอ แล้วแต่ปลาเลย แล้วมันมีปลาไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูเอาปลาออกก่อน เอ้ย เอาเอาปลามาดิ มาดูดิ โอ้ปลาประมาณสิบโลครับ ปลาติดมาเพื่อน ฮะ ปลา ดูดิเอาไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนให้ โอ้ย เอาถือร่มปะ
โอ้มันมีแต่ มันมีแต่ปลาชนิดเดียวเนาะ
อ่ะ นี่ครับปลาดุก หารูพ่อว่าล่ะ
ไม่น่าจะหาลูกพ่อนะ
โอ้มันเข้าไงพี่น้องเอ้ยนี่ เข้าไปในหัวกะโหลก
มันลังไม่ต้องใส่ก็ได้
เออเนาะเพราะมันมันไม่เข้าแล้ว
ครับเดี๋ยวมันโดนมันมันก็วิ่งออก
มันมันมันทีแล้วนั้น
ครับ
เข้าไปนี่ออกไม่ได้ก็เลย เรียบร้อยเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูสูบซิ่งต่อไปครับเนี่ย ในการเคลื่อนย้าย
เหลืองสวยด้วย
แบบ <laughs> ปลาสวยนี่
ตาสวย
ตายหมดนี่
ไปหมดแล้ว
อย่างนี้เราเราทำอะไรกิน ถึงจะอร่อย ย่างเรามาลาบเนาะ
ย่างลาบอะไร
ได้เนาะ แล้วมีที่แกะล่ะ อ่ามาดูถอดล้อแล้วก็ <laughs> ตั้งรถครับตั้งรถ ตั้งสูบพี่น้องโอ้ต้องฝีมือนะ แต่ทำคนเดียวได้ครับ อ่ะ โอ้แบตเบิร์ดหัวหน้า ขั้วแบตรวมครับ โอ้ติดตั้งก็ไม่ง่ายเหมือนกัน โอ้สายคันเร่งมีปัญหานิดนึงครับ อายุอานามสามสี่ปีแล้วครับนะ ทั้งทำฟาร์มแล้วก็รับจ้างทั่วไป นี่ครับจะหมุนเอา บังคับเอานะครับ นี่ ดูการบังคับไปพี่น้อง อ่าเหล็กนั้นสำคัญครับ เหล็กตั้งข้างล่าง งานฟาร์มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องมีสูบเครื่องสูบ <laughs> จะไหลลงบ่อนะพี่น้อง นี่ครับ ต้องฝีมือ ยางแบนไปเส้นหนึ่ง นี่ตั้งเลยแล้ว แล้วก็กดลงครับไฮดรอลิกอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่างครับว่าจะลงนี้เลยโอ้เรียบร้อยครับนี่ นี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะ สับเกียร์กันเล่นเลย อ่ะ เดี๋ยวดูว่าเขาสูบจะแรงขนาดไหน นะครับ ติดต่อหรือว่าชมวิดีโอต่อไปครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ